เอาให้ชัด
ดอกบัวคู่รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน เนื้อเยอะอร่อยกลมกล่อม
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับที่ฟิลิปปินส์นั้นเริ่มอนุมัติให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ไบออนเทค ให้กับน้องๆอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบแล้วนะครับ ทีนี้ปรากฏว่าหลายคนเขากลัวไงก็กลัวคุณพ่อคุณแม่ก็มาให้กำลังใจใช่ไหมแต่ปรากฏว่าที่นั่นเนี่ย มีกลุ่มบุคคลเหล่านี้ครับที่เขาเดินทางมาให้กำลังใจ นี่ครับสไปเดอร์แมน นี่สไปเดอร์แมนครับมาเป็นเพื่อนเลยครับไม่ต้องร้องไห้พี่สไปเดอร์แมนนั้นมาให้กำลังใจ เอ่อไอรอนแมน ผมอยากเป็นเด็กมากเลย ชอบมากเอลซ่าเอลซ่าโอ้โหดูสิดูสิแล้วก็วันเดอร์วูแมนใช่ไหม นี่ครับ โอ้โหนี่ มาให้กำลังใจนะเพราะว่าหลายคนน่ะกลัวแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจด้วย พี่ๆซูเปอร์ฮีโร่เหล่านี้นะครับเขาก็เลยเดินทางมาให้กำลังใจกันและนี่ก็ มีกิจกรรมระหว่างที่ นั่งรอการฉีดวัคซีนคือเหมือนกับให้น้องๆเขาลืมๆความกังวลไปเนาะ นี่เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนนะครับอยู่ในกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์ครับนี่ครับบรรยากาศนั้นค่อนข้างคึกครื้นและก็ไม่ตึงเครียดด้วยผ่อนคลายนะ แล้วก็เริ่มต้นไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ฉีดให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีแต่ว่าใช้ในปริมาณที่น้อยกว่าการฉีดให้กับเด็กวัย สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี ที่ฟิลิปปินส์คล้ายๆเราเนี่ยนะครับเขาต้องเรียนออนไลน์มาเกือบสองปีแล้ว แล้วในครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีที่น้องๆวัย ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบกลับมาฉีดวัคซีนเรียบร้อยของเราก็เตรียมเริ่มแล้วด้วยเช่นเดียวกันตั้งแต่ หก ขวบขึ้นไปโดยซิโนแวคและซิโนฟาร์มนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วล่ะครับสวัสดีครับ ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ